สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งเตือนผู้สูงอายุประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกคลิปหนึ่งแล้วก็เห็นแล้วใจหายแล้วก็เจ็บขึ้นมาทันทีนะครับก็ไม่อยากให้เกิดกับผู้สูงอายุรวมถึงพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเรารวมถึงปู่ย่าตายายของเราด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาบางครั้งทำให้ชีวิตเปลี่ยนทันทีนะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับทุกท่านเห็นว่าเป็นที่พื้นหรือว่าเป็นที่ผ้าถ้าดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นพรมเช็ดเท้านะครับซึ่งก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดปกติแล้วผู้สูงอายุล้มแค่เพียงเบาๆก็เจ็บหรือว่าเสี่ยงอันตรายมากแล้วนะครับยิ่งถ้าศีรษะนี้มีการกระแทกกับพื้นก่อนอาจจะมีเลือดออกในสมองได้นะครับรวมถึงหมดสติแล้วก็ไม่รู้สึกตัวก็ยิ่งถ้าผู้สูงอายุอยู่คนเดียวนี่ยิ่งมีความเสี่ยงแล้วก็อันตรายมากๆคลิปนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เตือนให้กับลูกหลานนะครับมาดูแลพื้นบ้านก็โดยเฉพาะห้องน้ำก็อย่าปล่อยให้มีคราบต่างๆหรือว่าอย่าให้ลื่นก็ควรที่จะมีที่กันลื่นหรือว่ามีมือจับติดไว้ผนังด้วยก็ยิ่งดีนะครับรวมถึงสิ่งของที่วางกับพื้นอย่าให้วางเกะกะควรที่จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับและที่มองข้ามไม่ได้ก็คือพรมเช็ดเท้าก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของคลิปรวมถึงทางเพจ Facebook อีซอขยี้ข่าวมาณโอกาสนี้ด้วยที่ได้แจ้งเตือนเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ